แก้มแดงอ่องตองต้นเสียงนักร้องวงสารพัน สาวสาเทพีสงกรานต์ขวัญเอ๋ยนางไอบุญบั้งไฟแสน คนสาตึมตึม เจ้างามประหนึ่งนางฟ้าเมืองแมน บุญไผนอลาสิได้โจมแขน อ้ายยังลอยแงน แนมเป็นบุญตา ดอกมันปลาบาน วันเจ้าห่างบ้านไปเรียนกรุงไกล ข่าวว่าคว้าดาวมหาลัย กลายเป็นขวัญใจหนุ่มนักศึกษา เป็นฮอดนางไห้ งามขึ้นหลายกว่าเป็นสาวนา คนคอยถามข่าวผู้สาวสา ลงยิ้มให้ฟ้าถ้าฟังข่าวนาง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านๆ อุ๋ย channel คือเก่า ลุยต่อครับพี่น้อง มื้อนี้มื้อที่ 2 ของการลุยตัดอ้อยนะครับ อยู่กับผมคนบ้านๆ อุ๋ย channel ครับผม ก่อนข้าวเช้ากินกาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนแดดสิฮ้อนครับ มาต่อหน้ามื้อวานนี้ให้มันจบครับ ช่วงนี้มันจะเป็นหน้าสั้นแล้วล่ะครับบัดนี้ครับ ไปกับลำน้อยๆ สั้นๆ นี่แหละพี่น้อง คือเจ้าของนี่แหละ คือคนเฮ็ดนี่แหละครับผม เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ครับ เดี๋ยวเคลียร์ออก ปีนี้เดี๋ยวสิทำการปลูกใหม่เนาะครับผม ค่อยว่ากันใหม่ อันนี้เป็นอ้อยตอที่ 2 นะครับ ตอแรกมันก็พอได้กว่านี้แน่อยู่ พอตอที่ 2 แล้ว โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว ลุยต่อครับ มื้อนี้ตัดเป็นกองไว้เนาะครับ ถ้ามัดก็เสียเวลาคือจั่งว่านั่นแหละครับ ตัดเป็นกองแล้วก็เดี๋ยวจ้างรถเพิ่นมาคีบ มาคีบแล้วก็ให้หกล้อ ให้หกล้อเพิ่นมาใส่ไปขายให้ครับผม อยู่ร้านใกล้ๆ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ 1,800 ประมาณนี้ครับผม ก็อ้อยขี้ร้ายแน่ แต่ว่าปีนี้ก็พอได้ราคามาทดแทนปีที่แล้วแน่เนาะครับ ปีที่แล้วก็อยู่ประมาณ 1,300 1,300 บวกเนาะครับ ก็รอบสุดท้ายที่ตัดในแปลงนี้ออกไปขายก็ 1,380 หรือ 1,400 นี่แหละ ถ้าผมจำบ่ผิดเนาะ แต่ว่าพอมาปีนี้ก็ ณ ตอนนี้ก็คือสิได้อยู่ 1,800 บวกเนาะครับ ก็สิต่างกัน ส่วนต่างตัวนั้นก็สิมาเฉลี่ยใส่อ้อยที่มันบ่งามนี่แหละครับ ปีแล้วก็ประมาณ 25 ตันนะครับ 24 หรือ 25 ตันนี่แหละ แต่ว่าปีนี้มาลุ้นซอยผมเนาะครับ ว่าสิได้ตามเป้าบ่ ผมประเมินไว้ว่า ขอว่าอย่าขาด 12 ตันเนาะครับ เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่นะครับผม ลุยต่อครับ คนบ้านๆ อุ๋ย channel ครับผม มื้อที่ 2 ของการตัดอ้อยครับ สู้ต่อครับผมกะว่าบ่เกิน3มื้อครับผมตัดอยู่นำกัน3คนเนาะครับ กะลุยต่อเนาะครับมื้อที่2โอเคครับคนบ้านๆอุ๋ย channel เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ตัดอ้อยต่อครับผม คนเดียวใส่มีด2เล่มครับผมลุย มาแล้วครับ ตอนนี้รถคีบได้มาประจำการละ6ล้อก็กำลังตามเข้ามาครับ มาแล้วโอ้ยแดดฮ้อนเปรี้ยงครับมื้อนี้ กะว่า2มื้อพอแล้วก็ยังหน่อยว่าซั่น เอาไปเอามามื้อนี้มื้อที่2ก็จบนี่ก็คือสิได้เครื่องทางนิดๆครับ เพราะว่าแดดฮ้อนคักหลาย แล้วถ้าจบหน้านี่นี่ก็ เพิ่งจะเครื่องทางหน่อยๆเพราะว่าเครื่องทางอยู่ประมาณร่องนี้นะครับเครื่องทาง ก็ส่วนที่เหลือก็เหลือประมาณเกือบเกือบเครื่องนะครับแต่ว่าอ้อยมันก็บ่ยาวปานใดเนาะพอไปทางพุ่น ล่าครับมื้อนี้ล่ามื้อที่2เพราะว่า แขนขาก็บ่ทันเข้าที่แถมยังแดดเปรี้ยงครับมื้อนี้ ไปเรื่อยๆครับ นี่6ล้อก็กำลังเข้ามาแล้วครับผม มาแล้วครับ มาแล้วทำการคีบอ้อย คีบอ้อยขึ้น6ล้อไปเดี๋ยวเตรียมเอาไปขาย อยู่ร้านนะครับ อยู่บ่ไกลนะครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละ แล่นแป๊บเดียวครับ เอาไปหลายๆขี้ดินนะเอาไปหลายๆเพิ่มน้ำหนัก <laughs> โอ้ยเนาะใบนะตุ้มไปหลายๆ อ้อยแห่งลำน้อยลำน้อยลำสั้นอยู่ เฮ็ดจังไดมันสิได้น้ำหนักก็ซอยเบิ่งเอาโลดเด้อโซเฟอร์เอ้ย <laughs> มื้อนี้อยู่กับผมครับคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับ ทีมงานก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับผม <laughs> หกล้อนี่ก็อยู่บ้านย้าย บ้านล่างถัดกันไป2หลังนั่นแหละครับส่วนรถคีบนี่ก็อยู่หลังบ้านนี่แหละ ท้ายสวนนี่แหละครับ สวยงามอุ้มนี่คีบนี่ มืออาชีพครับผม อันน่ะบ่มีการเฮียลงรถ อยู่กับผมครับมื้อนี้คนบ้านๆอุ๋ย channel ครับผม พร้อมด้วยบ่าวเตี๋ยว <laughs> โอ้เล่งจัง มือคีบระดับพระกาฬครับ คีบบ่เบิดฮอดดินฮอดหญ้าพุ่นนะเอามาคักๆโลด ได้น้ำหนัก ฮึม เอ้ยนิ่ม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 ครับ อ้อยกับบ่แม่นอ้อยบ่งามเด้ครับอ้อยเป็นตาฮักตะมุตะมิ คือเจ้าของนี่แหละครับ เพิ่นน่าในการเกียร์เข้าพื้นที่ คักคักคัก ไป ย้ายครับย้ายรถครับ เฮ้ยวันนี้พาพี่น้องชมวิวมุมสูงครับผม มื้อนี้เป็นเช้าสวนเต็มโตครับผม คนบ้านๆอุ๋ย channel งานเผาถ่านก็รอกันเด้อพี่น้องเด้อน้องถังดื้อของผม เกิดอุบัติเหตุนะครับเพิ่นซอดเพิ่นหยังแล้ว เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวผมเคลียร์อ้อยออกจากสวนให้แล้วเบิดก่อนเนาะครับ เอาอ้อยออกเบิดก่อนแต่จังค่อยสิมีเวลาไปซื้อถังเหล็กมาเปลี่ยน แทนน้องถังดื้อเนาะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ ไปต่อบ่ไหวแล้วเนาะครับงานเผาถ่าน ทีมช่วงจากน้อยครับพี่น้องให้ผมเคลียร์อ้อยมาจาก 2-3 มื้อก่อน เซาเมื่อยจากนิดนึงนะครับ เพราะว่าลงตัดอ้อยนี่โอ้เมื่อคืนนี่นอนแบบว่า ล้าครับผม ผมก็แอบรุ่น เล่นๆนะครับว่า12 ตันอัพเนี่ยอย่างน้อยๆก็12 ตันอัพก็คือว่าโอเคครับผม โอเคมาลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวไปเบิ้งจากรอบหนึ่งก่อน ว่าถ้าเต็มคันนี้ไปนี่ได้หน่อยได้หลายบันไดแต่มาลุ้นส่วนที่เหลือครับผม ลุยต่อครับ โอ้ เต็มรถพอดีครับ บ่ถือว่ายัด
นี่ก็ได้หรอเงินหมื่นสี่หมื่นห้า
โอ้ซ้ำนี่ก็ได้เงิน 4-5 หมื่นเพิ่นว่า <laughs> 14,000 15,000 <laughs> เอาต่อเพิ่นให้มันได้ฮอด10 ตันแน่เด้อ <laughs> รถคีบไปแล้ว คือทรงฟ้าวแท้บ่เนี่ย โอ้ <laughs> ไปแล้วครับ ยังฟ้าวเลย เต็มรถพอดีครับแต่ก็บ่ได้ยัดบ่หยังพอปานใด ปล่อยมันสั่นพร้อมเนาะ ของเพิ่นใส่ วางแค่2ช่วงก็ เต็มท้ายของเจ้าของต้อง3-4ช่วงครับ โอ้ตัดไว้มื้อนี้ก็ได้เต็มรถพอดี ส่วนที่เหลือก็จักสิเต็มบ่เต็มส่วนที่เหลือบ่น่าสิเต็มรถดอกบัดนี้ ไปแล้วครับทำการลำเลียงออกสวนแล้วครับผม โชเฟอร์ย่างไปเบิ่ง หลาย ที่จะออกสวนอยู่นะครับ เพิ่นว่าประมาณน่าสิประมาณ8 ตันครับ ใจก็อยากได้หลายกว่านั้นอยู่แหละครับ แอบลุ้นแอบลุ้น แต่ว่าที่เห็นทางหน้าเนี่ยมันก็ทรงอ้อยน้อย อ้อยเตี้ยลงครับ เคิ่งกว่าแล้วเด้นี่ เคิ่งกว่าถ้าบ่ได้พอ 10 ตัน ส่วนที่เหลือก็สิบ่เหลือจัก 5-6 ตันหนึ่งหรือซั่นนะ เอาละ ประเมินเล่นๆก็ 12 ตัน รวมแล้วยังมีหวังครับ 12 ตันโดยประมาณ ไป ปู่เอ้ย หิ้วท้ายรถให้ลูกหลานแหน่เด้อ ขึ้นรถไปนำรถเด้อปู่เด้อ เพิ่มน้ำหนัก ไปแล้ว ควันโขมงไปแล้วครับ เที่ยวแรกของคนบ้านๆ อุ๋ย channel ออกไปแล้ว ลุ้นเที่ยวสองพร้อม โอเคครับ ค่ำแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ เหลือแต่อ้อยน้อยอีกไม่จักคนละหน้านี่แหละครับ อ้อยน้อยเนาะครับ ถัดไปนี่ประมาณจักร่วม 10 ร่องเลยครับ มีแต่อ้อยน้อย เมื่อกี้ผมย่างเลาะเบิ่งคร่าวๆ แล้วช่วงกลางๆ เนี่ยมันเป็นดินเหลืองๆ เนาะครับ ช่วงเนี้ยเป็นดินเหลืองๆ จั่งใดบ่รู้ แล้วน้ำมันเป็นทางน้ำมาเนาะครับ มันก็พัดแบบ พวกบางทีใส่ปุ๋ยแล้วมันตรงเนี้ยมันสิบ่ค่อยได้เนาะครับ ตรงนี้คือสังเกตตรงนี้ฮอยทางน้ำขาดเป็นทางเลยครับ มาอย่างแฮงเนาะครับ น้ำมาจากทางพู้นทางเทิงเนาะ ทีนี้บางทีพวกปุ๋ยพวกหยังมันก็สิไปขอนอยู่ทางมุมเนาะครับ ถัดตรงนี้ไปมาจากประมาณ 6-7 ร่องหรืออีหยังนี่แหละ ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็สิเริ่มพอเห็นอ้อยแหน่จักหน่อยครับ สิได้แหน่ตรงช่วงท้ายนั่นจักหน่อยหนึ่ง ตรงนี้แทบบ่มีหยังเลยครับ ช่วงบริเวณกลางๆ นี่ อีกประมาณ 10 ร่องเนี่ย ที่เห็นสองหน้าเนี่ยครับ แทบบ่มีอ้อยเลยครับ ก็ออกไปมื้อนี้รถหนึ่ง แต่ก็บ่ถือว่าเต็มดีเนาะครับ ก็รอลุ้นอยู่ โชเฟอร์เพิ่นก็ประเมินคร่าวๆ น่าสิประมาณจัก 8 ตันเพิ่นว่าเนาะครับ ประมาณนั้นก็ต้องมาลุ้นเบิ่งครับ ได้เท่าใดก็เท่านั้นแหละครับผม ตามความเป็นจริงเนาะครับ เพราะอ้อยมันน้อยมันสั้นหลาย ก็ถ้าสมมุติว่าได้พอ 8 ตัน ส่วนที่เหลือก็ภาวนาว่าอย่างขี้ร้ายก็ 5 ตันเนาะครับ ส่วนที่เหลือเกิน 10 ตันก็โอเคแล้วครับ ในต่อสองรอบนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยลุยใหม่เนาะครับ เดี๋ยวทำการปลูกใหม่ ลงทุนใหม่ โอเคครับ อยู่กับผมคนบ้านๆ อุ๋ย channel ครับผม มื้อนี้เดี๋ยวจะออกสวนแล้ว เมื่อยหลายเพราะว่ามื้อนี้แดดแฮงคักเนาะครับผม มื้อวานยังเย็นๆ ได้ไอเย็นฝนรินมาแน่ แล้วก็มันครึ้มเบิดมื้อมื้อวานนี่เนาะครับ แล้วก็ลงมื้อแรก พอมามื้อที่สอง โอ้ย แดดเปรี้ยงเลยครับ เบิดแฮงเลยมื้อนี้ครับผม ขึ้นบ้านก่อนครับมื้อนี้ คนบ้านๆ อุ๋ย channel ครับผม เมื่อยหลายครับ ลุยต่อครับ มื้ออื่นถ้าบ่แล้วก็ยังน้อยครับผม มื้ออื่นมื้อที่สามเนาะครับผม เป็นกำลังใจผมเนี่ยเด้อครับ สู้ต่อครับผม บาย สวัสดียามเช้าครับผม คนบ้านๆ อุ๋ย channel ครับ มื้อนี้มาต่อครับ ลุยต่อครับผม หลังจากที่เมื่อวานนี่ได้ขนไปเที่ยวนึงแล้วนะครับ ก็บ่ได้เป้าตามที่ตั้งใจนะครับ โชเฟอร์เพิ่นก็ประมาณใกล้เคียงเนาะ เพราะว่าเพิ่นขนอยู่ประจำ ช่วงนี้เพิ่นก็ขนอ้อยแทบทุกมื้อเนาะครับ ก็เพิ่นประมาณว่าน่าจะอยู่ประมาณ 8 ตันเนาะครับ สรุปแล้วได้บ่ถึง 8 ตันครับ 7 ตัน 2 เมื่อวานนี่เนาะ ใส่หกล้อออกไป เพราะว่าอ้อยมันก็เนี่ยแหละครับ มันน้อยๆ สั้นๆ ลำน้อยๆ สั้นๆ เนาะครับ ทีนี้ส่วนที่เหลือนี่ก็ต้องมาลุ้นคือจั่งว่านั่นแหละครับ ไปสุดหน้านี่ สุดหน้านี่ก็จริงๆ มันจะเคิ่งทางประมาณหน้านี่เนาะ อันนี้เคิ่งทางนิดๆ แล้ว แต่ตรงนี้มันก็บ่มีอ้อยนะครับนี่ ตรงนี้มันห่างหลาย ตรงนี้บ่มีอ้อยขึ้นนะ เป็นเดิ่นอยู่เนี่ยครับ พื้นที่บริเวณนี้นะ บ่มีอ้อย มันขึ้นมาสูงหลายแล้ว มันเป็นดินเหลือง ดินโพน ดินอีหยังตรงเนี้ยครับ บ่มีอ้อยเลย บัดนี้ส่วนที่เหลือก็ จากนี้ไปถึงต้นสัก ถึงต้นสักต้นนั้นนะครับ ต่อเนื่องกันมันเป็นของเพิ่นครับ มันมีฮั้วอยู่นั่น แดนมันลงไปนี่ ทีนี้ร่องมันลึกก็ลึก แค่เห็นยอดมันตรงนั้นนะครับ ซื่อประมาณหลังต้นโพธิ์ของปู่นั่นแหละครับ มันก็บ่ลึกหลายเนาะ ทีนี้ประเมินตรงนี้ ถ้าได้ฮอด 4 ตันก็ถือว่าสูสีครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย เพราะเมื่อวานนี่ไปเคิ่งนิดๆ ได้ 7 ตัน 7 ตัน 2 อันนี้ก็ลุ้นเอาแค่ 4 ตันพอครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย มันจะไปงามอยู่ช่วงท้ายๆ ครับ ช่วงหัวร่องไปเนี่ย ประมาณจาก 3 วาเนี่ย จากหัวร่องลงไปนี่นะครับ ประมาณจาก 3 วาตรงไปเนี่ย มันบ่ค่อยมีอ้อยครับ มีแบบสั้นๆ น้อยๆ แบบนี้แหละ แต่มันสิไปมีช่วงท้ายๆ ครับ ช่วงกลางลงไปท้ายๆ อันนั้นพอเห็นลำแน่ มาลุ้นกันอีกไหมครับ ว่าส่วนที่เหลือนี่จาก 4 ตันก็คิดว่าน่าสิใกล้เคียงอยู่ครับ บ่กล้าหวังหลายนะครับ แต่จริงๆ ก็อยากได้ฮอด 5 ตันพุ้นละ ส่วนที่เหลือเนี่ยเนาะครับ ก็มาลุ้นกันว่าส่วนที่เหลือนี่ อีกไหมรอบนึง ขนอีกไหมรอบนึงสิได้พอ 5 ตันบ่นะครับ เอาใจซอยคนบ้านๆ อุ๋ย channel หน่อยเด้อครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาลุยต่อครับผม แล้วบ่บุมื้อนี้ก็ได้ครับ เมื่อวานนี่เจอแดดแฮงคักเนาะครับ เลยบ่ไหวกัน แดดสุดๆ เลยเมื่อวานนี่ มื้อนี้มาลุ้นต่อครับผม บ่แล้วก็เหลือน้อยที่สุดครับผม มื้อนี้ คนบ้านๆ อุ๋ย channel ครับผม ตัดอ้อยซอยกันได้เด้อครับ ช่วงนี้กำลังลุยครับผม มื้อนี้บ่แล้วก็เหลือน้อยที่สุดครับ มื้ออื่นอาจสิเก็บตกนิดนึง ถ้ามื้อนี้บ่แล้วเนาะ โอเคครับผม ลุยต่อครับ หลังจากพักเที่ยงแล้วนะครับ นี่ก็บ่ายโมงกว่าๆละ ก็อีกไม่คนละหน้าเนาะครับผม แต่ว่าคนละหน้านี่สิแล้วบ่มื้อนี้ อันนี้ก็หนึ่งหน้าสองหน้าแล้วผมไปหน้าที่สามหม่องป่าฮกๆนั่นแหละครับ สามหน้า ก็สุดท้ายละ แต่ว่าจากนี้ไปฮอดค่ำบ่รู้สิแล้วบ่ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายโมงครึ่งแล้วครับ แดดกำลังแฮงครับตอนนี้ มอแล้วครับ ตั้งแต่พู้นตั้งแต่แนวก่อไผ่ลงมาเนาะ แหลมขึ้นไปนั่นน้อยนึง แต่บ่ค่อยมีอ้อยดอก ขึ้นไปโคกๆตรงนั้น ประมาณ3ไร่ ลุ้นว่ามื้อนี้สิแล้วบ่ แล้วนี่ก็คิดว่า4ตัน กะคร่าวๆน่าจะอยู่ประมาณ4ตันนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย เอาไปแล้ว7ตัน2เมื่อวานนี้ มื้อนี้มาลุ้น อยากได้ฮอด5ตันพู้นล่ะครับ แต่บ่รู้สิได้ส่ำใด เพราะอ้อยก็น้อยหลาย ก็สิพอเห็นอ้อยแน่ช่วงกลางๆไปหาช่วงท้ายๆ แล้วก็ช่วงมุมทางพู้น พอสิเห็นลำอ้อยแน่นะครับ แต่ช่วงต้นๆนี่กะลองกะแหลงบ่ค่อยมี โอเคครับ ลุยต่อครับมื้อนี้ ค่ำอีกไหมล่ะครับมื้อนี้ บ่แล้วก็ซ้ำแล้วครับ เหลืออยู่ดอนเดียวยายแจวเหมาครับ <laughs> เหลืออยู่ดอนเดียวเดี๋ยวมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้ามาซ้ำแล้วก่อนเที่ยงอยู่ดอกบ่เป็นหยังนัดรถช่วงบ่าย ช่วงบ่ายคือเก่าครับ มาเร่งเอาตอนหัวค่ำแดดแห้งหลายมื้อนี้ครับ โอ้ตรงนั้นก็มีแต่ป่าหญ้าบุมา แทบหาอ้อยแทบบ่เจอครับ ลำสูงเพียงหัวเข่านี่แหละ <laughs> โอ้ ต่อสองแทบบ่เห็นอ้อยเลยครับ โอ้ นี่หยังนะ มีแต่พี่เสือพี่สิงห์เลยเด้อบาดเนี่ย โอ้ ได้แนวมากระตุ้นแล้วพี่น้อง เฮียได้แนวกระตุ้นแล้วครับ พี่เสือกับพี่สิงห์มาแล้วเฮีย โอ้คักคักคัก อัดเต็มที่ครับ โอ้หมดแดงเต็มหลังเท่าไหร่เพิ่น <laughs> สปอนเซอร์3ขวดที่กินมื้อเนี่ย <laughs> 3คนครับ อ้อยประมาณ3ไร่มื้อที่3ครับ <laughs> มื้อที่3ก็ ถือว่าใกล้เคียงเป้าหมายอยู่ครับ เหลืออยู่น้อยเดียวบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้ออื่นมาเก็บตกนิดหน่อยครับ นัดรถช่วงบ่าย โอ้ย แต่เท่าไหร่เนาะมื้ออื่นเนี่ย ได้พอ4 ตันบ่เนาะ ได้เท่าใดก็เท่านั้นแหละครับ มื้ออื่นมาสรุปครับผม มื้อนี้เมื่อยหลายแล้ว ขอจิบน้ำเย็นๆก็น่าบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ได้เวลานั่งพักจากน้อยแล้วครับ อยู่กับผมเช่นเดิมคนบ้านๆ อุ๋ย channel ครับผม มื้อนี้ฮ้อนหลายครับ <sighs> นับแม่ นางเอกของเฮามื้อนี้ครับพูดนะ บุซอยจนว่าแล้วหน้าสองหน้านี้นะครับ เอ้ยคัก อันประเภทหมูกระทะประเภทใด กินแล้วหูดับบ่เอาเด้อ
รวมกันเด้อ
โอเคครับ มื้อนี้ก็คือสิพอแค่นี้ เมื่อยหลายแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุยต่ออีกหน่อยนึง แล้วก็ค่อยเอิ้นรถเพิ่นมาคีบ เอาออกไปส่งที่ร้านคือเก่าครับผม มื้อนี้ลาไปแล้ว คนบ้านๆ อุ๋ย channel พร้อมทีมงาน สามสี่ชีวิต ลาพี่ลาน้องไปแล้วมื้อนี้ ยายแจ๋วมื้ออื่นลุยต่อเด้อ โอเค สู้ต่อ ไปแล้วครับ บ๊ายบายปูนปูน